โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ
เจ้าชายครับออกมาจากห้องน้ำได้แล้วครับ
อะไรของเจ้าเพนกวินอีกเนี่ย
เจ้าชายครับท่านมีภารกิจสำคัญออกมาได้แล้วครับ
เฮ้ย
เจ้าชายเข้าไปตั้งนานแล้วนะครับผมเป็นห่วงมากเลยเดี๋ยวจะต้องออกไปหาเนื้อคู่ข้างนอกนะครับตอนนี้มีเจ้าหญิงออกมาให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเร็วๆเข้า
ไม่เอาอ่ะน่าเบื่อจะตายอ่ะฮู้ เฮ้ยออกก็ออกล้างมือก่อนดีกว่า
เจ้าชายเจ้าหญิงมากันเยอะแยะเลยให้ท่านเลือกอะเร็วๆ
อืมฉันไม่ได้อยากจะแต่งงานสักหน่อยนี่นา
เป็นไงมั่งครับเจ้าชายก่อนที่จะไปเลือกองค์หญิงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้กินดีไหมล่ะครับ
อืมก็ดีไปทำอะไรให้ฉันกินหน่อยดิ
ทำอะไรให้กินดีเนาะ
เฮ้ยเจ้าเพนกวินน่าเบื่อนี่ เป็นแค่มหาดเล็ก <laughs> ได้เวลาหนีเที่ยวแล้วแหละ ข้าต้องไปก่อนแล้วนะเด็ดพ่อเด็ดแม่ไปละ อยู่ไหนนะเจ้ากวิน
กินอะไรดีนะเจ้าชายเอาคุกกี้นี่ดีกว่าดูท่าทางจะหิวแน่นอน
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
เอ๊ะอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ย เดี๋ยวนั่นเจ้าชายนี่นะเจ้าชายครับ
แย่แล้วมันตามมาแล้ว
เจ้าชายจะไปไหน เจ้าชาย
อยู่ทำไมให้โง่ไปดีกว่า
เจ้าชายครับเดี๋ยวจะมีองค์หญิงมาให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายจะหนีไปไหน
ไปแล้วฉันไม่อยู่ด้วยแล้ว
โธ่เจ้าชาย
แมนมันมันแมน
เจ้าชายครับเออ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 อย่างนี้มหาดเล็กเพนกวินก็ต้องเดือดร้อนแน่เลยเราจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยโอ้ต้องโดนพระราชาจัดการแน่นอน แล้วฉันจะทำยังไงดีต้องโดนตัดเงินเดือนแน่ๆเออเจ้าชาย
เฮ้ยกว่าจะหนีมาได้เอาละไปเมืองอะไรนะบักบักบึกบึกบุกบุกอะไรสักอย่างนี่แหละ ได้ข่าวว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งความสงบสุขมันอยู่ไกลผู้ไกลคนดีเฮ้ยตกหลุมอากาศ ใกล้ถึงแล้วสินะ <laughs> เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า อืมว่าแต่ว่า เราจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรดีนะลงไปชุดนี้คนต้องตกใจแน่เลยเอ่อ เดี๋ยวดูสิ เอางี้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละลงไปทดสอบสังคมเลยดีกว่านี่ โอ้สนามบินก็เจริญนี่นะไหนบอกเมืองนี้มันบ้านนอก เอาละไปทดสอบสังคมดูดีกว่าว่าคนในเมืองนี้เขาจะเป็นยังไงกันนะ แกล้งเป็นคนจนนี่แหละ โอ้โหโล่งมาก คนไปไหนกันหมดเนี่ย เออ ขอ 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 ขอฉันกิน
อะไรกัน
เออ เออ
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกำลังแต่งตัวอยู่ ไปไกลๆเลย
โอ้หิวข้าว ขอข้าวกินหน่อย
ไม่มีอ่ะ ฉันไม่มีให้หรอก ฉันไม่มีตังค์เหมือนกัน
โอ้ดูสิ
โน่นไปทางโน้นเลย
ไม่มีใครสนใจเราเลยแฮะ คนที่นี่แปลกๆนะเนี่ย เฮ้ย ชิงช้าแกว่งเองได้ เอ๊ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ขโมย ขโมย
โอ้โห ขนาดมาที่นี่ยังมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าโจรวายร้ายหยุดบอกให้หยุดไง
เฮ้ย จะมี
วอหนึ่งเร็ววอสองจับโจรเร็ว
จะมีคนใจดีบ้างหรือเปล่านะเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีร้านอาหารนี่นา ลองไปขออะไรกินดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย แม่สาวน้อยคนนั้น ทำไมเธอ เธอถึงมาดูดฝุ่นข้างนอกร้านนะนี่ <chuckles>
ทำความสะอาดก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกค้ามาจะไม่มีที่นั่งฝุ่นจะเยอะเอา
เออเออ เออ คือสวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีค่ะ
คือ
คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
คือผมหิวข้าวอะครับ
หิวข้าวเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมแต่งตัวมอมแมมจังเลย
คือผมไม่มีตังค์อะ
ไม่มีตังค์เหรอ
เออ เออ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่เลย เดี๋ยวนั่งตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการหาอะไรให้กินก็แล้วกันนะ
นั่งตรงนี้ได้เหรอครับ
ได้ได้ได้สิ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ เดี๋ยวฉันมานะ เดี๋ยวไปหาอะไรให้กิน เอาอะไรดีนะ อันนี้ก็แล้วกันไก่ทอด ดูท่าทางจะหิวน้ำ เดี๋ยวเอาน้ำอัดลมไปด้วยดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเอาอันนี้ไปดี อันนี้เลยก็แล้วกัน ครบชุด อิ่มแน่นอน มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ โอ้โฮ
กินตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โฮ ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ผมไม่มีตังค์นะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เคยไม่มีตังค์มาก่อน ฉันรู้
งั้น งั้นผม กินแล้วนะครับ
อ่า ฉันรู้ว่าความหิวเป็นยังไง นายก็กินไปเถอะนะ ไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก
โอ้ ขอบคุณมากเลย คุณเป็นคนดีมากๆเลยนะครับเนี่ย
อืม ฉันก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะนะ
โอ้โฮ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย โอ้
ว่าแต่นายเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากนอกเมืองนะครับ
มาจากนอกเมืองงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะมืดจะค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเอาไฟฉายแล้วก็เอาเงินติดตัวไปสักหน่อยก็แล้วกันนะ
โอ้โฮ จะดีเหรอครับ
เออ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ มันจะมืดแล้วที่นี่ค่อนข้างอันตรายอ่ะมีโจร้
โอ
ชุกชุมด้วยนะ
ฮะ ตังค์เหรอ ให้ตังค์ผมด้วยเหรอเนี่ย
อ้ออ้อให้ตังค์ด้วยแต่ว่าฉันให้ได้ไม่เยอะหรอกนะ
โอ้โฮ แค่นี้
ให้ได้แค่นิดหน่อย
ก็เยอะมากแล้วนะครับ โอ้โฮ ขอบคุณมากๆเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก งั้นก็โชคดีก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดร้านต่อแล้วล่ะ
โอ้ ให้ตังค์ผมมาด้วย ใจดีจัง เฮ้ย โชคดีจังเลย เจอคนใจดีแล้วต้องหนึ่งคน แต่ว่าทั้งเมืองมีแค่คนเดียวเองที่เป็นคนใจดีแบบนี้
กวาดพื้นก่อนกวาดพื้นก่อน
เฮ้ย เอายังไงต่อดีนะ จะไปที่อื่นต่อดีไหมนะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ฮัลโหล ไงเจ้ากวิน ฮะ
เจ้าชายครับกลับมาได้แล้วตอนนี้เสด็จพ่อกริ้วมากเลยครับ
โห
โกรธมากเลยด้วยรีบกลับมาเลยนะครับ
แย่แล้วแฮะ สงสัยต้องกลับจริงๆแล้วอะ ว่าแต่ว่าก่อนกลับ เราไปบอกผู้หญิงคนนั้นก่อนดีกว่า
อ้าวยังไม่กลับไปอีกเหรอ
เออฉันกำลังจะกลับอะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วฉันมีเรื่องอยากจะบอกอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
แต่แดน
ฮะอะไรเนี่ย
จริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าชายน่ะ
ฮะจริงเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ฉันหนี
นายอย่ามาหลอกฉันนะ
ฉันหนีออกมาเที่ยว แล้วก็เลยอยากจะทดสอบสังคมดูว่าคนที่อื่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะ
เฮ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อนายโกหกฉันหรือเปล่าอยู่ดีๆ
<laughs>
จะมากลายเป็นเจ้าชายอ้าวแล้วไปแล้วเหรอ
ฉันต้องรีบไปนะเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะ
โหโอ้อุตส่าห์ได้เจอกันแท้ๆเลยแล้วเป็นเจ้าชายตอนไหนเนี่ย เอออยู่ดีๆก็มาหลอกกันแบบนี้ได้ไงนึกว่าจะได้เป็นเพื่อนกันซะอีกอ่ะ เสียใจจังเลย ทำไมทำไมกันนะทำไมถึงรีบไปขนาดนั้น
แว นแวน
เออ
แวน
อะเดี๋ยว
แว
เดี๋ยวก่อน
น
นี่อะไรเนี่ย
<laughs> ฉันคือนางคว้าแม่ทุนหัว
อะไรนะ
นางคว้าแม่ทุนหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนางฟ้าแม่ทูนหัวเหรอ
ใช่ แล้วทำไมฉันต้องเป็นนางคว้าแม่ทูนหัวด้วย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
นางฟ้าแม่ทูนหัวมาจากไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้เขาให้ฉันเป็นตัวนี้ <laughs> ฉันเลยต้องเป็นนางคว้าแม่ทูนหัว
ฉันตกใจมากเลยอยู่ดีๆมาได้ไงอ่ะ
เอางี้ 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 ฉันน่ะจะมาช่วยให้เธอสมหวัง
ช่วยฉันสมหวัง
ใช่แล้ว
ช่วยยังไงอ่ะ
ฉันน่ะจะช่วยให้เธอได้ไปเจอกับรักแร้
รักแร้
เออไม่ใช่ รักแท้
รักแท้
ใช่
แล้วเธอจะให้ฉันเจอกับรักแท้ได้ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นองค์ชายมา เดี๋ยวฉันจะเสกคาถาเธอนี่มาไม้ไม้ตะพดไม้เท้า
เดี๋ยว
ไม้อะไรของฉันไม่รู้
เดี๋ยวนะ อันนี้มันที่ตรวจจับผีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ที่กำลังมีเรื่องกันอยู่เหรอ
เดี๋ยวก่อนฉันไม่ใช่ผีนะเธอ
ไม่ใช่ผีไง เดี๋ยวฉันขอเสกเวทมนต์ก่อนอาจจะฮึบ
บิบบิดีบับบิดีบู
ฮะ มัน มันเวทมนต์น่ะเหรอ ฉันยังเรียนไม่จบ เดี๋ยวก่อนนะ
เวทมนต์ยังไงเธอจะเสกให้ฉันกลายเป็นเจ้าหญิงงั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูคู่มือแป๊บหนึ่ง นี่จงกลายเป็นเจ้าหญิงเอ้ย
ได้เลยได้เลยบิบบิดีบับบิดีบู โอ้โห เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันน่าฉันฉันว่าฉันจะเปิดผิดหน้าหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวถ้าเสกถูกแล้วนี่ฉันสวยแล้วเหรอ
อ๋อ
โอ้โหดูสิกระโปรงกระโปรงบานผิว
โอ้ก็ก็น่าจะใช่อะนะเอาเถอะยังไงก็ได้เป็นเจ้าหญิงแล้วเรามั้ง
หุยสวยมากเลยอ่ะชุดสวยมากๆอย่างนี้ฉันก็ก็สามารถไปหาเจ้าชายได้แล้วสิ
ใช่ใช่เอาไปนี่ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเดียวเออไปไม่กลับ
ตั๋วเครื่องบิน ไปไม่กลับด้วย
เออฉันต้องไปละฉันไปแล้วหมดหมดประโยชน์แล้วฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยว มาแล้วก็ไปเลยเหรอ
ฉันต้องไปก่อนบร
เอาแลู้วค่อยเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะ
bye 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 นี่เอารถไปด้วย
โอ้โหดีใจจังเลยจากรถกลายเป็นม้าเฉยงั้นฉันก็มีโอกาสได้ไปหาเจ้าชายคนนั้นแล้วนะสิดีใจจังเลยนะเจ้าหมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาเจ้าชาย
เฮ้ย เจ้ามหาดเล็กเดินตามกับปราสาทมาซะได้อยากเจอผู้หญิงคนนั้นจังเลย เมื่อไหร่จะไปตามให้ฉันสักทีเนี่ยรอมาต้องนานแล้ว ทำไมต้องมานั่งเฝ้าปราสาทหน้าเป็นลิงอย่างนี้ด้วยนะ
ว้าว ที่นี่สินะคือปราสาทใช่ไหมนะจอร์จใช่แล้วพี่ฝนตามท้องเรื่องเขาให้มาที่เนี่ย งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันต้องวิ่งขึ้นไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเจ้าชายคะฉันมาแล้วค่ะ ไหนอะไม่เห็นมีเจ้าชายเลยอะ แล้วแม่นางฟ้าทูลหัวเขาให้ จี พี เอส ฉันมาเขาบอกว่าให้เลี้ยวไปทางขวาด้วยอะจะไปเจอเจ้าชายแล้วเขาจะจำฉันได้หรือเปล่านะอืม ทางไหนแล้วเนี่ยห้องไหนอะห้องนี้พี่ฝนตรงเข้าไปเลย เนี่ยเหรอ นั่นหรือเปล่าอ่ะเจ้าชายอ่ะใช่ไหมอ่ะ
เออ ฉันรอมาสองวันแล้ว
เอหรือว่าไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ เดี๋ยวโอ้เธอคือใครอะเนี่ย
เจ้าชายคะจำฉันได้หรือเปล่า
เออจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้เหรอ
เหรอ
ฉันไงฉันฉันที่ท่านไปกินข้าวที่ร้านอ่ะ
โอ้ใครอ่ะ
โธ่เอ้ยเจ้าชายฉันเองที่ไปกินข้าวที่ร้านอ่ะแล้วฉันก็ให้ไฟฉายกับเงินมา
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ละมั้ง
ทำไมอ่ะ
ฉันจำเธอไม่เห็นได้เลยนะ
ทำไมจำไม่ได้อ่ะ
ฉันก็เข้าใจนะว่าเธอสวยแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยกว่า
สวยกว่าสวยกว่ายังไงอ่ะเนี่ยใส่ชุดจัดเต็มสวยมาเลยนะ
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยที่จิตใจ เออ
สวยที่จิตใจ
ใช่แต่ฉัน
ฉันก็สวยที่จิตใจเหมือนกันนะ
ฉันจำได้ว่าฟันของผู้หญิงคนนั้นน่ะมีไม่ครบนะ
มีไม่ครบเหรอ
เออ
มีไม่ครบยังไงอ่ะ
ก็ฟันหลอมั่งหักมั่งอ่ะ
ฟันหลอเหรอ
เออ
เออใช่ลืมไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวจัดการให้พี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ ก็ฉันต้องฟันหลอไงจอร์จเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง แปลงร่างบิ๊บบิดี้บ๊อบบิดี้บู เอาล่ะเรียบร้อยแล้วฉันฟันหลอนะจอร์จ เจ้าชายคะ ฉันฟันหล่อเรียบร้อยแล้วค่ะ มาแล้ว สวยที่ใบหน้าและจิตใจ มาแล้วค่ะเจ้าชาย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าชายจำฉันได้ไหมคะ
หืม ไหนดูสิมืดชะมัดเลยโอ้โหหัวจะปวด
เดี๋ยว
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 ใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละนี่เลยใช่เลยคนที่ฉันไปเจอมาต้องเป็นฟันแบบนี้ที่ฉันจำได้เลยเนี่ยที่เธอเรียกฉันเข้าไปหาอะไรกินในร้านโอ้โหหัวจะปวด
ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วสำเนาถูกต้องอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
ในที่สุดเจ้าชายก็จำฉันได้สักทีนะคะ
ใช่แล้วฉันน่ะอยากจะไปหาเธอมากแต่ว่าเขาห้ามฉันออกจากปราสาท
เอ้าทำไมเล่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นด้วยกันไง
เอาเป็นว่าฉันต้องแต่งงานก่อนน่ะฉันถึงจะออกจากปราสาทได้
แต่งงานงั้นเหรอ
เอางั้นขอเลยแล้วกันนะ
ฮะ ขอฉันแต่งงาน อุ๊ย นี่ฉันกลายเป็นเจ้าหญิงแล้วเหรอ
เออเนี่ยให้เลย
เดี๋ยว ดี ดีจุงเบยในที่สุดฉันก็กลายเป็นเจ้าหญิงสมใจ
<laughs> ดีจังเลยเนาะ